สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ The Angel Card Reading นะคะ ก็ครั้งนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องราวของความรักนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ของชาวราศีสิงห์นะคะ คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 สิงหาคมนะคะ ถึงวันที่ 16 กันยายนนะคะ เบื้องต้นผู้อ่านก็เป็นตัวแทนในการหยิบไพ่เช่นเดิมค่ะ ก็อยู่ตรงหน้านี้แล้วนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ คุณได้ไพ่แบบ ต้องบอกว่าเป็นไพ่ที่ดีมากๆนะคะ เป็นไพ่ Wheel of Fortune ค่ะเพื่อนๆ ไพ่ Wheel of Fortune น่ะเป็นไพ่แห่งความสำเร็จเนาะ เป็นไพ่แห่งกงล้อของสมบัติ เป็นไพ่แห่งกงล้อของโชคชะตานะคะ ที่จะนำพาชีวิตเรา ที่จะนำพาตัวตนของเรานะคะ ไปสู่ความสำเร็จ ไปสู่ความสุข ไปสู่สิ่งที่ เราได้ปรารถนาไว้นะคะ ในสิ่งที่เราทำไว้นะคะ มันจะกลับมาตอบแทน มันจะกลับมาทำให้ชาวราศีสิงห์เนี่ยรู้สึกกับว่าสิ่งที่เราพยายามมาก่อนหน้า สิ่งที่เราได้เคยเหมือนว่า ทนลำบากมาก่อน หรืออดทนสู้ฝ่าฟันสิ่งต่างๆมาก่อนน่ะ ปัจจุบันเนี้ยถึงเวลาแล้วที่คุณจะเขาเรียกว่าได้รับสิ่งนั้นกลับคืนมาสักทีนะ ยิ่งตัวชาวราศีสิงห์เองเนี่ยนะคะ คุณเป็นธาตุไฟเนาะ คุณค่อนข้างจะเป็นราศีที่มีพลังอำนาจนะคะ เหมือนกับไพ่ใบนี้เลย Wheel of Fortune มีครบทุกอย่างเลยค่ะนะคะ ดินน้ำลมไฟนะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ ที่อยู่ในพลังงานของไพ่ Wheel of Fortune ตรงนี้นะคะ พลังงานตรงนี้มันให้ทั้งความร้อน ให้ทั้งความอบอุ่นนะคะ ให้ชื่อเสียงเกียรติยศนะคะ คุณเป็นคนที่มีความเอาจริงเอาจังในชีวิต มีความกระตือรือร้นทะเยอทะยานนะคะ ในการตั้งใจว่าหากคุณทำอะไรแล้วคุณค่อนข้างที่มั่นใจว่าคุณจะทำให้มันสำเร็จที่สุด แล้วก็เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองค่อนข้างสูงนะคะ เป็นคนที่ควบคุม แค่เรียกว่าความเป็นผู้นำของคุณ คุณสามารถควบคุมสถานการณ์ ควบคุมคนจำนวนมากๆนะคะ ได้เป็นอย่างดี รักอิสระนะคะ แต่มีจิตใจกว้างขวางและเห็นใจผู้อื่นอยู่เสมอนะคะ ยิ่งดูภาพรวมแล้วนะ ชาวราศีสิงห์เนี่ย ผู้อ่านมองว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้พบรักนะ กับคนอ่อนวัยแต่ว่าอาจจะเป็นคนที่วางตัวเป็นผู้ใหญ่แล้วนะคะ ที่สามารถ พึ่งพาอาศัยได้อะไรเงี้ยนะคะ อาจจะได้บุตรบริวารนะคะ จากไพ่ใบนี้ใบเดียวเท่านั้นนะคะ ที่ผู้อ่านพูดถึงยังไม่ได้ไปไพ่ใบอื่นนะคะ ความสำเร็จเอาใจใส่ซึ่งกันและกันเนี่ยต้องบอกว่ามีแน่นอนนะคะ มาจากคนรักของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆนะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องราวของคนที่มีคู่กันบ้างนะคะ สำหรับคนที่มีคู่ผู้อ่านมองว่าคุณวางแผนที่แต่งงาน คุณวางแผนที่จะสร้างครอบครัวด้วยกันให้มีความมั่นคงมากขึ้น คุณวางแผนที่จะเขาเรียกว่ามีบุตรน้อยๆ หรือว่าสร้างบ้านซื้อทรัพย์สินร่วมกันเพื่อที่จะเขาเรียกว่าตั้งหลักปักฐานด้วยกันนะคะ แยกตัวออกมาจากครอบครัวหรือเขาว่าวางแผนอยู่ด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องราวของธุรกิจ คุณน่ะจะบอกว่า ไพ่มันดีมากเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ คุณได้ Wheel of Fortune เล็งด้วย Empress กับ Emperor ตัวคุณมีเขาเรียกว่ามีผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายสนับสนุนพ่อแม่หรือครูบาอาจารย์ที่คุณนับถือรู้จัก หรือตัวคุณนะคะ ภรรยาและสามีต่างเป็นคนที่แบบว่าให้พลังงานที่ดีต่อการเสริมสร้างพลังงานนะคะ เป็นคู่ที่ค่อนข้างเกื้อหนุนนะคะในเรื่องของการเงินการงานนะคะ ชีวิตครอบครัวตามมาด้วย10ถ้วย 10ถ้วยตรงนี้ที่มาทับตัวแบบนี้แล้วก็ แน่นอนนะคะ คุณเป็นคู่แท้ชีวิตกันที่บากบั่นชีวิตร่วมกันมายาวนานเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเจอเรื่องทุกข์สุขในเรื่องของการเงินเจอการเปลี่ยนแปลงในชีวิตเจอการชีวิตพลิกผลพลิกผันอะไรก็แล้วแต่นะคะ สุดท้ายแล้วนะคะ คุณเจอถึงความสำเร็จ คุณเจอถึงความสุข คุณเจอถึงโชคลาภคุณมาถึงจุดที่ว่า บอกกันเลยว่า นะคะ ทั้งสามีภรรยาถึงคราวที่เราจะมีลูกและถึงคราวที่เราจะได้เจอความสุขสักทีนะคะ เพื่อนๆนะสำหรับชาวราศีสิงห์ในเดือนกุมภาพันธ์นะตัวคุณเองต้องบอกว่าคนที่มีคู่เนี่ยมีเกณฑ์ได้ลูกสูงมากๆ หากคุณวางแผนที่จะมีน้อง คุณมีเกณฑ์ได้แฝดหรือคุณมีเกณฑ์ได้ลูกคนที่เขาเรียกว่ามาทั้ง10ถ้วยนะคะ Wheel of Fortune The Sun แบบนี้นั่นหมายความว่าคุณโชคดีมากๆที่จะมีลูกในเดือนนี้ เพราะเด็กที่กำลังจะมาเกิดกับคุณเขาเป็นเด็กที่มีบุญบารมี มีบุญญาธิการในการที่จะมาทำให้พ่อแม่นั้นประสบความสำเร็จ อุ้ยไม่ลง นะคะ ว้าว Wheel of Fortune มาอีกแล้วค่ะ เด็กคนนี้บอกเลยว่าจะนำพาโชคลาภความสำเร็จชื่อเสียงนะคะ เป็นเด็กที่มีความกตัญญู เป็นเด็กที่มีเขาเรียกว่ามีความ นำโชคลาภบุญนะคะ ผลบุญที่คุณเคยทำ ตกสู่ลูกทำให้ลูกเนี่ยค่ะ มีความเขาเรียกว่ามีความสำเร็จตั้งแต่ มีความเกื้อหนุนพ่อแม่นะคะ ตั้งแต่ในคราวที่เขายังท้องกับเรา เขาจะเป็นคนที่ให้โชคให้ลาภเรานะคะ ค่อนข้างดีมากๆเลยนะคะ ถ้าเขาโตมาเขาจะเป็นคนที่สามารถเลี้ยงดูพ่อแม่ หรือสามารถสร้างชื่อเสียงให้กับชาวราศีสิงห์ได้ดีมากๆนะคะ King of Wands นะคะ คนคนนี้จะเป็นคนที่ดูแลครอบครัวได้ดี หรือถ้าใครมีลูกที่กำลังจะโต นะกำลังที่จะเรียนจบกำลังที่จะทำงานนะคะ ลูกคุณจะเป็นคนที่ทำให้คุณนะคะเขาเรียกว่ากอบกู้ชื่อเสียง สร้างชื่อเสียงให้กับครอบครัวนำพาครอบครัวไปสู่ความสำเร็จนะคะไพ่ Six of Chalice หรือ 6 ถ้วย คนคนนี้จะเป็นคนที่มีความกตัญญูรู้คุณ จะเป็นเด็กที่สามารถเลี้ยงดูพ่อแม่พี่น้องนะคะ เป็นคนที่กลับมาตอบแทนบุญคุณบิดามารดา หรือตัวคุณเองนั่นแหละ ชาวราศีสิงห์นะคะผู้อ่านมองว่าหากคุณยังมีลูกยังทำงานอยู่ แต่งงานกับครอบครัวแล้ว หรือมีคนรักวางแผนอะไรก็แล้วแต่ ตัวคุณมีเกณฑ์ที่จะมีชื่อเสียงนะคะ โดยดวงของคุณเนี่ยมีพ่อแม่ผู้ใหญ่สนับสนุน ดวงของคุณมีคนรักสนับสนุนนำพา นำพาทั้งตัวคุณและตัวคนรักของคุณเติบโตในหน้าที่การงานสร้างความมั่นคงในชีวิตนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จโดยที่มีผู้ใหญ่สนับสนุนมีพ่อแม่หรือว่ามีเพื่อนที่ทำงานคนที่เป็นผู้บังคับบัญชาของคุณนะคะ เหมือนกับว่าส่งเสริมให้สามีนะคะภรรยาของชาวราศีสิงห์เนี่ยเติบโตไปอนาคตข้างหน้า อาจจะมีเกณฑ์ได้เปิดธุรกิจเป็นเจ้าของธุรกิจเป็นกิจการเป็นของตัวเอง หรือมีทรัพย์สินนะคะ ได้รับมรดกเป็นของตัวเองก็เป็นไปได้นะคะ จากพ่อแม่พี่น้องนะคะ เพื่อที่จะนำเงินตรงนั้นนะคะ ไปสร้างครอบครัวนะคะ ไป เขาเรียกว่าปิดหนี้ปิดสินอะไรก็แล้วแต่ที่คุณมีนะคะ ซึ่งมีเกณฑ์สำเร็จไพ่เดอะซันตรงนี้บ่งบอกถึงความสุขความสำเร็จ ความมีชื่อเสียงความโด่งดังนะคะ ความที่เขาเรียกว่าสิ่งต่างๆที่มันเคยเลวร้ายที่เกิดขึ้นความผิดหวังที่ผ่านมานะคะ จะทำให้ชาวราศีสิงห์ในเดือนนี้พบกับความสุขแน่นอนนะคะ ความฝันความหวังไม่ว่าคุณร้องขออะไรไว้เมื่อก่อน หรือเคยไปนะคะ เคยทำอะไรไว้เมื่อก่อน เคยคิดอยากสมหวังอะไรไว้เมื่อก่อนนะคะ ถึงคราวแล้วที่ความฝันตรงนี้ของคุณจะเป็นจริงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ อยากสร้างบ้านใหม่นะคะ อยากขึ้นบ้านใหม่ อยากซื้อบ้านใหม่ อยากมีทรัพย์สินเป็นของตัวเองนะคะ มีที่ดินเป็นของตัวเอง คราวนี้นะคะ สมหวังแล้วแน่นอนค่ะเพื่อนๆนะคะ ทั้ง3ไพ่ใบนี้นะคะ ไพ่ใบใหญ่3ตัวบ่งบอกถึงความยิ่งใหญ่นะคะ บ่งบอกถึงความสำเร็จที่กำลังจะมา บ่งบอกถึงการเดินหน้าไปสู่ประตูวิวาห์ที่ดีนะคะ พบคู่ครองที่ดีต่างชาติต่างศาสนา ต่างเขาเรียกว่าคนที่มีความมั่นคงนะคะ ในชีวิตของคุณสูง เตรียมพบความสำเร็จและความสุขได้เลยสำหรับคนมีคู่นะคะ คุณจะได้โชคลาภ ไม่ว่าตั้งแต่คุณเริ่มตั้งครรภ์ ตั้งแต่คุณเริ่มคิดว่าคุณอยากมีน้องนะคะ จนคุณมีน้องมีบุตรขึ้นมานะคะ เด็กคนนี้จะโชคลาภแน่นอน ผู้อ่านมองว่า 99% คุณมีเกณฑ์สำเร็จ เรามาดูกันว่าไพ่จะบอกอะไรสำหรับคนมีคู่นะคะ ให้ไพ่เข้ามาแนะนำและบอกดีกว่า ไพ่ Archangel Power นะคะ พลังของไพ่นะคะ ไพ่ Strength ค่ะเพื่อนๆ Decision ค่ะ ว้าว ได้ไพ่ใบใหญ่ทั้งนั้นเลยนะคะ ไพ่ทั้ง3ใบนี้จะบอกเพื่อนๆว่านะคะ การที่เราตัดสินใจจะแต่งงาน การที่เราตัดสินใจที่จะมีคู่ครองนั่นหมายความว่าชีวิตของคุณมาถึงจุดเปลี่ยนอีกรอบหนึ่งในชีวิต จุดเปลี่ยนครั้งนี้เป็นจุดพลิกผันชะตาของคุณ ทำให้คุณเกิดความสำเร็จนะคะ สมหวังในสิ่งที่คุณรอคอยนะคะ บางสิ่งบางอย่างที่คุณรอคอยมันสิ้นสุดลงนะคะ ต่อไปนี้คุณต้องมีความอดทนมากขึ้นนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ จากเมื่อก่อนคุณอาจจะเคยใช้ชีวิตคนเดียว พอมาถึงข่าวที่คุณต้องแต่งงานตัดสินใจ make decision ตรงนี้แล้ว คุณจะต้องปล่อยวางบางสิ่งบางอย่างความอิสระในชีวิตลง เพื่อที่จะมาใช้ชีวิตร่วมคู่กับใครคนใดคนนั้นที่คุณรักที่คุณปรารถนานะ ชาวราศีสิงห์นะคะ คนคนนี้ เป็นคนที่จะส่งเสริมคุณในเรื่องราวของชีวิตนะคะ การงานนะคะ การเงินนะคะ พาคุณนำพาไปสู่สิ่งที่ดี เป็นผู้ที่เป็นทั้งเพื่อน เป็นทั้งกัลยาณมิตร เป็นคนที่จะเป็นแสงส่องทางให้คุณนะคะ ต้องบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันจะเกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์คนที่มีคู่ตอนนี้นะคะ ตัดสินใจทำเลยนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าปลดปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเขาเรียกว่าที่มันผ่านมานะคะ แล้วให้มันผ่านไปนะคะ การตัดสินใจของคุณเกิน 100% นะคุณเลือกชีวิตคู่ที่ดีที่สุดให้กับตัวคุณและคุณก็เจอเขาแล้วนะคะ ผู้อ่านมองว่าคุณสำเร็จแน่นอนและมีความสุขมากๆค่ะนะทีนี้เรามาดูในเรื่องราวสำหรับคนโสดกันบ้างนะคะ ในเรื่องราวของคนโสดค่ะเพื่อนๆไพ่ Wheel of Fortune ไพ่ The Sun 10 ถ้วย Emperor The Empress คุณเจอคู่แท้ในชีวิต คุณเจอคู่ที่คุณสุข คุณเจอคู่ที่คุณปรารถนา คุณเจอคู่ที่คุณเคยคิดหวังไว้ คุณเจอคู่คนที่คุณรอคอยนะคะ ไม่ว่าคุณเคยคิดฝันอยากได้คู่ยังไง อยากได้คู่ลักษณะไหน อยากได้คนรักเป็นแบบไหน อยากให้เขาเป็นยังไงกับคุณ ครั้งนี้คุณเจอเขาแล้วค่ะนะคะ คุณเจอคนที่ใช่ คุณเจอคนที่เขาเรียกว่าเพียบพร้อมนะคะ คนคนนี้มีทรัพย์สมบัติ คนคนนี้มีครอบครัวที่ดี คนคนนี้มีครอบครัวที่มีหลักฐานมั่นคง มีมรดก มีการงาน มีการเงิน โอ้ my god นะคะ Ace of Pentacles นะคะ Ace of Pentacles นี่คือเทียบเท่าได้กับ Wheel of Fortune ไพ่ The Sun คือทำไมเดือนนี้ชาวราศีสิงห์แบบสุดยอดเลยอะค่ะเพื่อนๆนะคะ ผู้อ่านไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว ความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น Nine of Pentacles นะคะ Nine of Pentacles ก็คล้ายๆกับไพ่ Nine of Wands ตรงนี้นะคะ เพื่อนๆจะเป็นประมาณว่าเหมือนตัวคุณเริ่มนะคะ เป็นการที่เริ่มที่จะวางหลักปักฐาน เริ่มที่จะมอง เริ่มที่จะวางแผนนะคะ ในการที่จะสร้างครอบครัวให้มีความสำเร็จนะคะ นั่นหมายความว่าคุณเจอคู่แท้แล้ว หรือหากใครไม่เจอรอนิดนึงนะคะ ผู้อ่านมองว่านะคะ หน้าตามหน้าไพ่แล้วหากไม่ผิดในเดือนนี้หรือภายใน2เดือนนะคะ ชาวราศีสิงห์คุณมีเกณฑ์เจอคู่แท้ในชีวิต เจอคู่ที่จะสามารถเป็นครอบครัวเรียกได้แบบเป็นคนรักของกัน อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะคะ คุณจะเจอคนคนนั้น6ถ้วยค่ะ ความรักแบบความรักที่คุณปรารถนา ความรักที่มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกัน เป็นความรักที่ต่างคนต่างที่เขาเรียกว่าพร้อมที่จะให้กันและกันเดินทางไปด้วยกันจับมือไปด้วยกัน เป็นความรักที่แบบเหมือนคล้ายๆคุณรู้จักกันมาก่อน เหมือนได้พูดคุยกันแล้วคุณมีความสนิทสนม คุณมีความเหมือนกับว่าคนคนนี้เหมือนคู่ในอดีตชาติ หรือเป็น twin flame ของเราอะไรก็แล้วแต่ มันมีบางสิ่งบางอย่างที่เหมือนกันเอามากๆนะคะ เพราะทั้ง The Empress แล้วก็ทั้ง The Empress แล้วก็ Emperor ตรงนี้ก็คือเป็นเหมือนกับว่าคือคุณทั้งเขาเรียกว่ามีความเหมาะสม ทั้งรูปลักษณะสันฐานมีความเหมาะสมทั้งการงานการเงิน เขาจะมาเกื้อหนุนตัวเราทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เป็นคนที่มีความพร้อม เป็นคนที่มีความสำเร็จในหน้าที่การงานนะคะ เขาเป็นคนที่วางแผนอยู่แล้วว่าถ้าเขาได้เจอคนรักครั้งนี้ หรือแม้กระทั่งชาวราศีสิงห์ก็ตาม เขาพร้อมที่แต่งงาน พร้อมที่จะพาคุณไปอยู่ที่ไหนก็ได้ที่เขาอยู่ เขาพร้อมที่จะมีลูกกับคุณ คุณมีเกณฑ์ได้เจอชาวต่างชาติต่างศาสนาต่างถิ่นแดนไกลนะคะ เป็นคนที่อาจจะทำงานเกี่ยวกับโรงงาน industrial ใหญ่ๆ แล้วก็อุตสาหกรรมใหญ่ๆ หรือเกี่ยวกับบริษัท Developer Development ต่างๆนะคะ เกี่ยวกับบริษัทพัฒนานะคะ ทางด้านอสังหาก็ได้ก็เป็นไปได้ หรือโรงแรมก็ได้นะคะ ระดับ 4-5 ดาวขึ้นไป คุณมีเกณฑ์ได้เจอนะคะ หรือบางคนเป็นสายพัฒนานะคะ เป็น IT ก็เป็นไปได้นะคะ เป็นคนที่มีความเก่งมีความฉลาด คุณจะเจอคนแบบนั้น คนที่มีความพร้อมด้วยบ้านรถที่ดิน คนที่มีทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว สิ่งเดียวที่ขาดคือความรักนะคะ พอเขามาเจอเพื่อนๆต้องบอกเลยว่านะคะ ไพ่ที่คุณได้ต้องร้องว้าว เพราะว่า Ace of Pentacles ตรงนี้นั่นหมายความว่าคุณกำลังจะเจอโชคลาภก้อนใหญ่นะคะ เป็นสัตว์สองเท้าที่คนเก่าแก่เคยพูดกัน คนคนนี้จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของเพื่อนๆเหมือนกงล้อแห่งโชคชะตาตรงนี้ ที่นำพาเพื่อนๆเนี่ยคอยหมุนไปเรื่อยๆ คอยเดินตามวิถีชีวิตครรลองชีวิตไปเรื่อยๆนะคะ จนคุณมาเจอเขา คนคนนี้จะเขาเรียกว่าถ้าคุณมีหนี้มีสิน คนคนนี้จะปิดหนี้ปิดสินให้คุณนะคะ เขาจะแต่งงานกับคุณนะคะ โดยเหมือนกับว่าไม่ว่าเขาจะให้อะไรคุณก็ตาม เขาจะให้ด้วยความปรารถนาที่ดี ให้ความเขาเรียกว่าให้ความสิเนหาที่ดีกับชาวราศีสิงห์นะคะ ผู้อ่านมองว่าคือไม่รู้จะพูดยังไงด้วยความที่ไพ่ออกมาดีมากๆนะคะ เจอคู่แท้ในชีวิตน่ะ เรามาดูไพ่ตรงคำแนะนำกัน ไพ่ The Star เนี่ยค่ะเพื่อนๆนะคะ บ่งบอกถึงความสำเร็จอะ การรอคอยมันสิ้นสุดลงจริงๆนะคะ ส่วนผู้หญิงที่คุณจะรู้จักคนนี้นะคะ บอกเลยว่าเขามีผู้หญิงผู้ชายที่ชาวราศีสิงห์จะรู้จัก เขามีพลังอำนาจในมือที่เขาจะ อุ๊ย มาอีกแล้วอะนะคะ เพื่อนๆ Justice เนี่ยเขามี power อ่ะ เขามีพลังงานที่แบบว่าที่ดีมากๆในมือที่ตัดสินใจอะไรก็ได้ที่จะเขาเรียกว่าเหมือนมีบริวารอ่ะ เหมือนมีคนที่เขาแบบไม่ต้องทำอะไรเขาก็สามารถที่จะ สั่งการได้อ่ะ นะคะ ไพ่จะบอกคุณเลยว่านะคะ คนคนนี้ไม่ใช่คนธรรมดานะคะ เป็นคนที่มีบริวารเยอะ เป็นคนที่มีความยุติธรรม เป็นคนที่เขาเรียกว่าสามารถเดินทางท่องเที่ยวไปไหนก็ได้นะคะ เหมือนเขามีอินคัมอยู่แล้ว เหมือนเขามีรายรับที่เขาเรียกว่าเข้ามาจากหลากหลายช่องทางอยู่แล้วนะคะ ผู้อ่านมองว่าเขาเป็นชาวต่างชาติแบบ ทางโซนยุโรปนะคะ อิตาลี อาจจะมีส่วนแขกขาวนะคะ เพื่อนๆอาจจะมีส่วนที่เป็นแขกขาวอยู่นะคะ อาจจะมีส่วนที่เป็นแขกขาวอยู่ เรามาดูไพ่กันว่าใช่ไหม นะคะ มีส่วนที่เป็นแขกขาว มีส่วนที่อาจจะเป็นคนที่มีอายุเยอะกว่า บางคนอาจจะ10ปี บางคนอาจจะเกิน5ปีถึง7ปีก็เป็นไปได้นะคะ หรือบางคนอาจจะไม่ได้แก่ขนาดนั้น แต่คุณอาจจะเจอคนที่เขามีอายุน้อยกว่านะคะ แต่ว่าอาจจะมีเขาเรียกว่ามีความคิด มีพลังงาน มีความรู้สึกเป็นผู้ใหญ่ที่สามารถเหมือนแบบให้คำแนะนำนะคะ กับเพื่อนๆได้ เป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันนะคะ ผู้อ่านมองว่าเขาน่าจะเป็นคนที่เหมือนแบบว่าสามารถตัดสินใจทำงานอะไรได้ เป็นชาวต่างชาติ อายุที่แบบว่า เนี่ยค่ะที่ผู้อ่านบอกไปนะคะ มีเกณฑ์เป็นชาวเอเชียนะคะ มีเกณฑ์เป็นชาวเอเชียสูงเหมือนกันนะคะ เป็นไปได้นะคะ เป็นชาวเขาเรียกว่าเป็นคนเกิดวันพุธ เป็นคนราศีเมษ นะคะ เป็นคนเกิดวันอาทิตย์ นะคะ มีเกณฑ์สูง แล้วก็เป็นคนชาวราศีตุล จะซิกก็เป็นไปได้เช่นกัน เป็นคนชาวราศีตุลก็เป็นไปได้ 6ไม้เท้านะคะ ผู้อ่านมองว่าชาวธาตุไฟมาแรง ธาตุของคุณเองนะคะ ธาตุของคุณเอง ชาวธาตุไฟมาแรง นะคะ ชาวธาตุไฟมาแรงนะคะ สิงห์เมษสิงห์ธนูนะคะ มาแรงนะคะ แล้วก็ชาวราศีตุลก็มาแรงเหมือนกัน ชาวธาตุลมนะคะ มีเกณฑ์ได้เจอนะคะ ต้องบอกว่าคนคนนี้บอกเลย ถ้าคุณได้เจอนะคะ หรือถ้าพูดตามตรงแล้ว หากดูตามไพ่ภายในเดือนนี้นะคะ ผู้อ่านมองว่าถ้าไม่ใช่ วันวาเลนไทน์ 14 วาเลนไทน์ที่จะถึงนี้ก็ต้องเป็นภายในอีก2เดือนนะคะ คือเดือนธาตุของคุณ เดือนธาตุของคุณ ธาตุของคุณไม่เกี่ยวว่าต้องเป็นวัน ต้องเป็นเดือนเกิดของคุณนะ ธาตุของคุณคือเดือนเมษา ธาตุไฟ นะคะ หัวต้นไฟเลยนะคะ แม่ธาตุ คุณมีเกณฑ์ได้เจอในเดือนนั้น หรืออีกในหนึ่ง ประมาณสักเดือนเมษาหรือ เมษาใช่แล้วค่ะ เมษาเพื่อนๆ ธาตุไฟของคุณ แล้วก็มิถุนายน นะคะ มิถุนายนมีเกณฑ์สูง และมีเกณฑ์ได้เดินทางไปต่างประเทศด้วย มีเกณฑ์ได้ไปต่างประเทศด้วย เรามาดูดีกว่า ใช่ไหม เอาไพ่อันไหนดี ไพ่ Archangel Power Tarot ดีกว่า มีเกณฑ์ได้เดินทางไปต่างประเทศได้ย้ายถิ่นฐาน คุณมีความระแวงอยู่นะ มีความคิดอยู่นะว่าจะเอ๊ะ แต่งงานแล้วจะไปหรือเปล่า ถ้าได้เจอเขาจริงๆแล้วคุณจะไปหรือเปล่า มาอีกแล้วค่ะ ได้เดินทางไปต่างประเทศแน่นอนเพื่อนๆ ขอสับไพ่ก่อน มีเกณฑ์ได้ไปต่างประเทศค่ะ หรือบางคนอาจจะมองในเรื่องราวของ ถ้าไม่ใช่เกณฑ์ต่างประเทศก็ต้องเป็นคนที่มีความเกี่ยวข้องกับการต่างประเทศคนรักของคุณนะแบบว่าเรื่องไงอ่ะเหมือนแบบต้องได้เดินทางตลอดอาจจะไม่ได้ย้ายอะไรอย่างเงี้ย High Priestess การเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณเจอการเปลี่ยนแปลงนะคะ การเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีเพราะมันขึ้นไพ่ใบใหญ่ค่ะเพื่อนๆ New Beginning คล้ายๆไพ่ The Judgment บางสิ่งบางอย่างมันจะเกิดขึ้นอย่างแบบว่า อย่างกระทันหันคุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ starting a new life นะคะ finding your purpose คุณจะมองเห็นว่าคุณจะเขาเรียกว่าคุณจะเจอสิ่งที่คุณตามหา คุณจะพบ ว่าสิ่งที่คุณตามหาอยู่มันคืออะไร นะคะ แค่มีเขาเรียกว่ามีความอดทนรอนิดนึง ถ้าเดือนนี้วันนี้ไม่เจอ ผู้อ่านมองว่าอย่างที่ผู้อ่านบอกไทม์ไลน์นะคะ คุณเจอแน่นอน คนคนนี้เขาจะเป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณ เป็นคู่แท้ เป็นสามี เป็นภรรยาที่รักคุณมากๆ พร้อมที่จะแต่งงาน พร้อมที่จะมอบทุกสิ่งทุกอย่าง และเขาเป็นคนที่มีพร้อมด้วยรูปลักษณ์นะคะ ด้วยความที่ พร้อมด้วยทั้ง เขาเรียกว่า เขาเรียกอะไรเนี่ย ทรัพย์สินสมบัตินะคะ หน้าที่การงานนะคะ มีชื่อเสียงในองค์กรของเขาเป็นคนที่เขาเรียกว่ามีโซเชียลรู้จักเขาเยอะนะคะ เขาต้องเป็นคนที่มีพลังงานที่ดีมากๆ นิ้วของเขาสามารถสั่งการอะไรก็ได้ เขาเป็นคนที่ perfect มากๆค่ะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นก็เป็นเจ้าไพ่ใบสุดท้ายและกันเป็นไพ่ตัดสินใจ ให้กับชาวราศีสิงห์เพื่อความมั่นใจ ใบเดียวนะคะ ขอให้ได้ไพ่ใบใหญ่ เพื่อการันตีว่าคนคนนี้คือคนที่ใช่สำหรับชาวราศีสิงห์ ขอให้ได้ไพ่ในชุดของ Major Arcana ค่ะเพื่อนๆ Change your life enough พอแล้วค่ะ การเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณ บางสิ่งบางอย่างที่ผู้อ่านบอกนะคะ คือเริ่มต้นชีวิตใหม่ starting a new life นะคะ ต้องบอกว่าไพ่ใบนี้ change your life นี่คือว่าคนคนนี้เขาเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของเพื่อนๆหรือเพื่อนๆจะเกิดการเปลี่ยนแปลง อย่างเขาเรียกว่าอย่างหลังมือ ไปหน้ามือนะคะ จากสิ่งที่แย่ๆไปเป็นความสำเร็จจากสิ่งที่เรารอคอยมานานแสนนานกลับพลิกผันโชคชะตาของคุณ ให้เจอกับความรักที่ดี ให้เจอกับคนที่ดี ให้เจอกับโชคลาภให้เจอกับคนที่ใช่ในชีวิต ลุยเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ อย่าปฏิเสธ เปิดใจเปิดโอกาสตัวเองอีกครั้งหนึ่งเพื่อเจอคนที่ใช่คนที่รักเรานะคะ ยังไงผู้อ่านขอฝากเป็นกำลังใจให้กับผู้อ่านแบบนี้ ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับผู้อ่านเรามาเจอกันคลิปหน้าของเดือนหน้า เดือนถัดไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ